มันสายเกินป้องกัน
ค่า พี เอ็ม จะสูงเป็น top สิบ ของโลกก็ตามที แต่ว่า ลดลงไปเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงปีที่แล้วเนี่ย ถึง สองถึงสาม เท่าตัว
ฝากนายกลองดูว่าทำไมผู้ว่าทั้งสิบจังหวัดทั้งๆที่มันรุนแรงระดับโลกอย่างเงี้ยไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดประกาศเขตฉุกเฉินมันเป็น เค พี ไอ ของผู้ว่าหรือเปล่า แต่ว่ามันเกาไม่ถูกที่คันแล้วไงคือมันมันไหม้สักร้อยเปอร์เซ็นต์เราช่วยได้แค่วันละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาฝุ่นดีขึ้น เมื่อวานได้อ่านข่าวของผู้สื่อข่าวก็ไม่ได้ฟังคำพูดของนายกรัฐมนตรีแต่บอกว่าก็ถ้ามีอะไรก็ให้ฝากท่านไปได้นะครับก็อยากจะใช้โอกาสนี้ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนฝากถามไทม์ไลน์ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษนะครับ สองสามวันที่ผ่านมาถ้าเราดูหยาบๆก็จะเห็นว่าแย่ที่สุดในโลก วันนี้อันดับสามนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เอ่อ เอ คิว ไอ อันดับหนึ่งตอนนี้ปากีสถานเราอยู่อันดับสามก็แสดงว่ามันยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็เลยอยากจะฝากถามนายกว่าไทม์ไลน์ในการแก้ไขปัญหาฝุ่น โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับอาทิตย์นี้ คิดว่าต้องแก้อะไรนะครับเดือนหน้าเดือนเมษายนนี้คือจะเป็นเดือนที่มันพีคที่สุดถ้าเราดูสถิติจะแก้ยังไง ปีหน้า จะแก้ยังไงถ้าเกิดนายกมีไทม์ไลน์แบบนี้เนี่ย ฝ่ายค้านอย่างพวกผมถึงจะถึงจะฝากได้เพราะเพราะท่านไม่มีไทม์ไลน์ให้ผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะฝากท่านยังไงเพราะผมไม่รู้ว่าท่านคิดยังไง รวมถึงข้าราชการที่อยากจะมีส่วนร่วมรวมถึงภาคประชาสังคมที่อยากจะมีส่วนร่วมรวมถึงภาคประชาชนชาวบ้านที่อยากจะมีส่วนร่วมพอเขา ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงเนี่ยเขาบอกสิ่งที่ฉันเรียนรู้มาในอดีตวิธีแก้ไขก็คือ เอาไฟชนไฟขอเผาไว้ก่อนนะครับโดยที่มันไม่มีการบูรณาการกันก็ทุกคนก็ขยับไม่ถูกฝากตุ๊กตาไว้ให้ให้ให้ท่านลองฟังว่าถ้าเป็นผมผมจะคิดยังไงตอนนี้เนี่ยมันมันสายเกินป้องกัน ก็ต้องดูแล้วว่าไอ้สิ่งสำคัญที่มันที่มันอยู่ในภาวะฉุกเฉินนี้เช่นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เช่นเครื่องฟอกอากาศที่ราคาถูกที่ชาวบ้านเข้าถึงได้โดยที่ไม่ได้ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับอาชีวะในประเทศไทยมีความสามารถในการประกอบไอ้เครื่องฟอกอากาศด้วยของตัวเองเท่าที่ได้ยินมาปีที่แล้วโรงเรียนเด็กเล็กกับโรงพยาบาลสถานอนามัยต้องการว่าถ้าเกิดออกมาข้างนอกแบบนี้ไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยขอให้เข้าไปแล้วมีเครื่องกรองอากาศที่จะทำให้ดูได้อันนี้เนี่ยอาทิตย์นี้ทำได้เลยอาทิตย์นี้ก็คือสามารถทำได้เลยสามารถเพิ่ม สัมภาระกำลังของคนที่มาช่วยในการดับไฟป่าอย่างที่ผมไปมาเมื่อวานนะครับจัดทีมใหม่ใช่ไหมอันนี้อันที่อันนี้ของอาทิตย์นี้ของเดือนหน้าเนี่ยที่เขาบอกว่าเมษาเนี่ยรุนแรงที่สุดอยู่แล้วในทุกปีตอนปีที่แล้วเราหาเสียงกันก็น่าจะจำได้ สิ่งที่ทำได้เลยเนี่ยคุณไปดูข้อมูลของจิสด้ากับนลิต แล้วก็ของกรมอุตุก็ได้อะ แล้วย้อนหลังห้าปี ของช่วงเวลานั้นเอาแผนที่ดาวเทียมมาทับซ้อนกันห้าปี คุณจะรู้เลยว่าปีนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไหม้อยู่ที่ไหนบ้าง สามารถที่จะลุกก่อน แล้วก็สามารถที่จะสร้างธนาคารน้ำหรือสถานีน้ำให้เหยี่ยวไฟเข้าไปพร้อมที่จะช่วยให้มูลนิธิกระจกเงาเข้าไปพร้อมที่จะช่วยได้เพราะฉะนั้นเดือนหน้าแทนที่มันจะหนักเนี่ย มันก็อาจจะทุเลากว่า ห้าปีที่มันย้อนหลังมาเพราะสถิติมันมันบอกเราว่ามันไหม้ซ้ำซากอ่ะใช่ไหมครับอ่าแล้วพอถึงถึงปีหน้าก็ยังยังมีโอกาสที่ยังจะแก้ไขในระยะที่มันยาวมากกว่านี้แต่ถ้าเกิดมันฉุกเฉินแบบนี้ก็เราก็เข้าใจข้อจำกัดทางกฎหมายเราก็เข้าใจข้อจำกัดทางงบประมาณเราก็เข้าใจว่างบกลางเป็นยังไงเราก็เข้าใจว่าทำไมผู้ว่าไม่ประกาศเหตุฉุกเฉิน ตรงนี้เนี่ยก็ฝากนายกลองดูว่าทำไมนายกทำไมผู้ว่าทั้งสิบจังหวัดทั้งทั้งที่มันรุนแรงระดับโลกอย่างเงี้ยไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดประกาศเขตฉุกเฉินมันเป็น เค พี ไอ ของผู้ว่าหรือเปล่า ที่บอกว่าพอประกาศเขตฉุกเฉินแล้วผู้ว่ารู้สึกว่าไม่ไม่กล้าที่จะใช้หรือเปล่าแต่แต่ตรงนี้ก็ขอจบตรงนี้ด้วยว่าข้าราชการที่นี่รวมถึงสิ่งที่คนเล่าให้ฟังว่าทั้งผู้ว่าราชการที่อยู่แถวนี้ก็ทำงานถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเพื่อที่จะช่วยกันทำให้ดับไฟป่าให้ได้มากที่สุดแต่ว่ามันเกาไม่ถูกที่คันแล้วไงคือมันมันไหม้สักร้อยเปอร์เซ็นต์เราช่วยได้แค่วันละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาฝุ่นดีขึ้นแต่อย่างน้อยถ้ายังไม่ได้ก็คงไล่เอาว่าอาทิตย์นี้ทำอะไรเดือนหน้าทำอะไรปีหน้าทำอะไรเนี่ยรับรองว่ามันจะผ่อนหนักเป็นเบาว่าเพราะว่าปัญหาถ้าจะพูดกับนายกตรงๆเลยมันเป็น logistic problem ครับมันไม่ได้เป็น technical problem เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ไขปัญหาเรื่องการ logistic ลำเลียงน้ำลำเลียงคนเข้าไปดับไฟป่าให้มันถึงจุดได้เร็วกว่านะถ้าภาษาท่านก็คงจะบอกว่ามันคือการที่เราเข้าใจ pattern ของไฟ แล้วมี economies of speed ก็คือไปให้ถึงก่อนที่ไฟมันจะลามกับ economies of scale คือการขยายทีมในการแก้ไขปัญหาให้มันครบทุกจุดในเวลาที่มันพร้อมๆกัน coordinate ยังไงได้เนี่ยปัญหาเรื่องนี้แก้ได้และเมื่อเราแก้ปัญหานี้ได้จะกลายเป็นเป็นเศรษฐกิจในการบริหารไฟป่าที่เอาไปทำต่อในประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่มีปัญหาอย่างนี้ได้เราจะกลายเป็นมหาอำนาจในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในเรื่องนี้ได้ต้องใช้ดาวเทียมแบบไหนต้องใช้ข้อมูลจากนาริตแบบไหนต้องต้องใช้โดรนแบบไหนอะไรทั้งหลายเนี่ยเราสามารถเป็นเอาเอาเทคโนโลยีมารวมกันแล้วก็กลายเป็นบริการเหมือนอย่างที่หลายๆประเทศเวลาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้ก็เอามาขายประเทศไทยใช่ไหมครับก็คล้ายๆกันแหละครับก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ในภาพยาวในห้าปีเป็นต้นครับก็ผมก็คงต้องอธิบายให้ฟังว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นก็อย่างที่บอกว่าผมในหน้าที่ของสสก็คือผู้แทนราษฎรตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลผ่านกฎหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ทำให้ผมเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นเวลาผมเองอดีตประธานกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคนแรกของอนาคตใหม่นะ ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ อุทยานป่าไม้เข้ามาหาผมแล้วก็อธิบายสถานการณ์ให้ฟังนะเวลาเป็นกรรมาธิการงบครั้งหนึ่งเวลาเข้ามาอธิบายเรื่องงบไฟป่าขอเพิ่ม ผมก็เข้าใจแต่พอมันฟังกับเวลาที่มือมันร้อนๆตอนที่สะเก็ดมันมาโดนแขนเสื้อเราแล้วก็อุปกรณ์ที่มันแบบว่าต้องไปเอาอุปกรณ์ดัดแปลงว่ามันเป็นยาฆ่าแมลงนั้นแต่อันนั้นอ่ะมันกลายเป็นน้ำอยู่ข้างในคนก็จะเข้าใจผิดว่าผมมาฆ่าแมลงอะไรไม่ใช่แต่ว่ามันต้องใช้สเปรย์นั้นเพราะมันต้องประหยัดน้ำมากขึ้นไอ้อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฟังอธิบดีเป็นสิบครั้งก็ไม่เข้าใจ มันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องมาเห็นหน้างานด้วยตัวเองด้วยแล้วก็รบกวนเขาให้น้อยที่สุด แล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุดจนกระทั่งเอาเข้าใจคราวหน้าเนี่ยเวลาเหยี่ยวไฟมาขอเพิ่ม รายเดือนเงินเดือนใช่ไหมครับหรือว่ามาขอให้มีประกันชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็จะใจเขามาใส่ใจเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นก็สั้นๆตอบทางทีมโฆษกรัฐบาลว่าก็คือสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นแล้วก็ใจเขามาใส่ใจเรานั่นคือสาเหตุที่ผมต้อง อาจจะเกะกะเล็กน้อยในระยะเวลา ห้าหก ชั่วโมงก็ต้องขออภัยทีมทีมงานที่ถ้าถ้ายังไม่สามารถที่จะช่วยงานได้อย่างเต็มที่แต่ว่าสิ่งที่ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าเวลาที่ท่าน สอนผมแน่นอน